นี่เพื่อนๆไปเลยยายจะไปเก็บมะเขือเทศด้วย เดี๋ยวเอาลูกใหญ่ๆคัดลูกใหญ่ๆใส่ตรงนี้ ไข่ก็น่าจะกี่วันแล้วนี่2 วันหรือเปล่าไข่ ได้ เริ่มจะเหลืองแล้วนี่เอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากยาย ไม่ต้องไปทอดแล้วไปพักไว้ไปทอดแล้วไปแช่แข็งไว้ โอ้ย อย่างนั้นไม่ใช่นิสัยยายต๊ะเด้อ นี่แหละยายต๊ะ เอาสดๆมาจากสวนล้างๆหั่นๆพรวดพราดพรืดในน้ำมัน นี่นะคะได้แล้วเพื่อนๆ กรอบแล้วนะคะ แค่นี้ก็พอกินได้อยู่ สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มาขุดมันฝรั่งไปทำเฟรนช์ฟรายให้พี่หมื่นนะคะ ดูนี่เพื่อนๆ น่าจะเป็น radish นี่ โอ้ย นี่ฝนตกครั้งที่สอง โอ้โห นี่ขึ้นเต็มเลยนี่ ไอ้นี้น่าจะเป็น คาโลนาหรืออะไรก็ไม่รู้นี่ คาโลนาหรือผัก เคลหรือว่าอะไรไม่รู้ มา เอ้ย น่าจะขุดได้แล้วนี่ ยายขอขุดก่อนเด้อ โอ้ย ว่าฝนตก <laughs> โอ้ย มันเปียกแต่ข้างบน มันก็ได้น้ำเยอะอยู่นะ ยายไปดูในถังเมื่อกี้ ทำไมมัน <laughs> อู้ ไม่ได้อีกแล้ว ได้แต่เคลียร์เคลียร์เอาอีกแล้ว อุตส่าห์ว่าฝนตกจะมาขุดมันฝรั่ง ว้าย <coughs> มันเปียกแต่ข้างบน เฮ้ย ยายไปหามีดมาขุดก่อน มันขุดไม่ได้อีกแล้ว มาตามเคย เดี๋ยวไปหามีดก่อน ฝนตกเมื่อวานเพื่อน เมื่อวาน เฮ้ย เมื่อวานไปงาน เห็นไหม แค่วันเดียวเอง อากาศไม่ให้เลย พอมาวันนี้ แดดออกเหมือนเดิม <laughs> แต่ว่าไปดูในไอ้นั่นมันก็ได้น้ำเยอะอยู่นะ ไปดูในถังที่รองน้ำไว้ โอ้ย นี่ดู คอยดูนะปีหน้าเนี่ย มันฝรั่งขึ้นเต็มแน่เลย ขุดไม่หมด เนี่ยแบบนี้มันจะขึ้นเต็มแน่เลย ขุดไม่หมด มันจะขุดหมดอะไรล่ะ ดูดิ เดี๋ยวรอให้ไอ้นั่นค่อยมาขุดใหม่อีก ถ้าเกิดฝนตกนะ <laughs> จะพา FC มาขุด <laughs> มันฝรั่งดีๆหน่อย มันฝรั่งปีนี้ไม่ใหญ่หรอก มันแล้ง <laughs> เขียว เขียว หัวหนึ่ง มีคนถามอีก ถามว่าปลูกยังไง นี่แหละ หัวหนึ่งอย่างนี้แหละ ก็มากลบไว้ในดินอย่างนี้ กลบไว้อย่างนี้ แล้วมันก็งอกงอกงอกมา ถามว่าปลูกกี่เดือน FC ชอบถาม ยายไม่เคยนับหรอก รอให้ต้นมันตายก็ <laughs> ขุดมากิน <laughs> ก็เลยไม่นับ ไม่รู้จะนับทำไม เนาะ ปลูกไว้ ขุดขุดถมถมทิ้งไว้ พอต้นมันตายเราก็มาขุดหัวมันกิน นี่ น่าจะต้นกะละคะน้าใบหยิกนี่ โอ้ย อุ้ย เดี๋ยวไปหาขุดสีม่วงดูหน่อยสิเพื่อนๆ ขุดได้เปล่าล่ะสีม่วง ขุดสีม่วงหน่อยนี่ สีม่วง ขุดได้ไหมเนี่ย โอ้ เนาะ โอ้ย ขุดไม่ได้ เฮ้ย ทำไง หุย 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 นี่ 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 มาดู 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 ยายไม่กลัว โอ้ นี่ เดี๋ยวเอาไว้ทำพันธุ์ต่อปีต่อไป แพง ซื้อมาถุงหนึ่ง ไม่กี่อันเอง 200 กว่าบาท ปีนี้เอาไว้ทำพันธุ์อย่างเดียวนี่ ปีหน้าค่อยกิน มันแพงเราก็ซื้อมา ไว้ทำพันธุ์ปีต่อไป สีสวยเนาะ เดี๋ยววันหลังยายจะซื้อเอาแบบ มันมีอีกพันธุ์หนึ่งออกดำๆหน่อย สวยเนาะ นี่แหละหัวหนึ่งปลูกไป อันนี้มันไม่ค่อยสวยเนาะ มันแล้ง มันก็เลยได้น้อย ถ้ามันไม่แล้งมันได้เยอะกว่านี้ ยายแค่ขุดดูเฉยๆ เดี๋ยวรอถ้าเกิดมันเปียกค่อยมาขุดทีเดียวแล้วก็เลือกไว้ อันไหนสวยๆเอาไว้ทำพันธุ์ นี่ก็ได้เขี่ยเอาเหมือนเดิมแหละ โอ้ย ดูผักชีเสียดาย ผักชีขึ้นเต็มเลยนี่ <coughs> เมื่อวานไปโดนละอองฝนอีกละ เมื่อเช้ามาจามใหญ่เลยยาย <laughs> ไปเจอละอองฝน <laughs> ใช้มือขุดเอา <laughs> ใช้ความสามารถ นี่ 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 <coughs> อันนี้ยายยกร่องไม่ได้เยอะ ดินมันแข็งไง เห็นไหม ไอ้ที่เขาปลูกกันเยอะๆนะ ที่ฟาร์มเขาปลูกเขาใช้รถยกร่อง โอ้ย เรดิช <laughs> เรดิช หมดยัง อุตส่าห์เตรียมใส่รองเท้าบูทมาอย่างดีกลัวเลอะ <laughs> โอ้ น้องเพื่อนเอ้ย มา ใช้มือเคลียร์ <laughs> นี่ นี่ เห็นเปล่า นี่ เห็นเปล่า นี่ เห็นเปล่า ใช้ความสามารถเอามือเคลียร์ โอ้โห ลูกนี้ลูกใหญ่ นี่ ดังกุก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  นี่ ดังกุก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  นี่ โอ้ นี่ โอ้ นี่ ตรงนี้จะหัวเยอะหน่อยนะ เพราะว่าเรารดน้ำตรงเนี้ย รดน้ำ ใช้ความสามารถ ลูกเล็กๆ หมดยัง ตรงไหนดินมันร่วนๆมันก็มีอยู่นะ ตรงไหนดินแข็งๆมันไม่สามารถที่จะไปมีหัวได้ เอาอีกชุย เอาอีกชุยไหน นี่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  ตั้งกล้องไว้อย่างนั้นเด้อ ถือเดี๋ยวก็คนว่าเวียนหัวอีก อ้อนี่ เห็นไหมนี่ เอ้ย อ้อนี่ เห็นไหมนี่ อู้ ถือไม่สะดวก ถือไม่สะดวก นี่ อู้ นี่ อู้ มันฝรั่ง อึ๊บ นี่ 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 เห็นเปล่า เออ โอ้ เขี่ยไปสนุกไป ได้ตั้งเยอะแล้วนี่ เขี่ยไปสนุกไป ไป พอแล้วแหละ ยังจะมีอีก โอ้ ไป เดี๋ยวขอไปล้างมือก่อน เดี๋ยวจะพาไปทำเฟรนช์ฟราย นี่เพื่อนๆ ไปเลย ยายจะไปเก็บมะเขือเทศด้วย เดี๋ยวเอาลูกใหญ่ๆ คัดลูกใหญ่ๆ ใส่ตรงนี้ ลูกใหญ่เดี๋ยวจะไปทำเฟรนช์ฟรายตอนนี้ ลูกเล็กๆ เอาไว้ต้ม กี่หัวดี แค่นี้ก็พอ แฟนยายกินคนเดียว ยายไม่กินหรอก เฟรนฟงเฟรนช์ฟรายอะไร กินไม่เป็นหรอก อาหารฝรั่ง <laughs> อาหารฝรั่งกินไม่เป็นหรอก เขาจะกินมะเขือเทศสลัดด้วย แฟนยายจะกินเฟรนช์ฟรายกับไข่ดาว แล้วก็มะเขือเทศสลัด อาหารเพื่อสุขภาพของจากสวนเราเองเนาะ นี่แหละ อาหารเพื่อสุขภาพ ปลูกเองกินเอง ทำกับข้าวเอง ไป เดี๋ยวไปเก็บมะเขือเทศก่อน ถ้าเรายังไม่กินไม่ต้องล้างนะคะ มันฝรั่ง ต้องเอาไว้ให้มันติดดินเด้อ ล้างแล้วมันจะเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวแล้วมันจะมีพิษเนาะ ถ้าเรายังไม่กินก็ปล่อยให้มันติดดินอยู่ในนั่นแหละ อย่าให้โดนแดดนะ ยายจะเก็บเอาอันนี้ พันธุ์นี้แฟนยายชอบ เปลือกมันนิ่มดี อันนี้พันธุ์ที่ยายเพาะเองนะ เดี๋ยวจะเก็บอันเล็กไปตากอีก งวดชุดที่แล้วตากเสียหายหมดเลยเพื่อนๆ อากาศไม่ดี แดดไม่ร้อน แล้วก็ฝนตกแม่ขึ้นรา น่าเสียดาย เดี๋ยวยายพามาสำรวจสวนเด้อ หลังฝนตกยายเห็นแล้ว เดี๋ยวพามาสำรวจเด้อ เดี๋ยวทำกับข้าวเสร็จก่อน ฝนตกแค่นิดเดียวอะไรอะไรพรวดพราดแค่วันเดียวเอง โอ้ย สุดยอดเลยเพื่อนๆเลย ยายมาถ่ายให้ดูเด้อ จะถ่ายให้ดูตอนนี้ก็ เดี๋ยวคลิปมันยาวอีก ยายจะไปทำเฟรนช์ฟราย เอาไปใส่สลัด ผักชีลาว เดี๋ยวยายจะไปถ่าย มาถ่ายให้ดูเด้อ โอ้โห สุดยอด ฝนตกเมื่อวาน <laughs> ฝนตกเมื่อวาน อะไรอะไรพรวดพราดพรืบเลยเพื่อนๆเอ้ย เดี๋ยวพามาอัปเดตสวนให้ดูเด้อ ไป ทำกับข้าวก่อน ไข่ก็น่าจะกี่วันแล้วเนี่ย 2 วันหรือเปล่า ไข่ มา ในระหว่างที่ปอกมันฝรั่งนี่ก็ เอาน้ำมันใส่กระทะไว้นะคะเพื่อนๆ ปอกเสร็จน้ำมันก็ร้อนพอดี นี่นะคะ ในระหว่างที่รอเฟรนช์ฟรายก็เดี๋ยวไปทำสลัดนะคะ ทำสลัด มะเขือเทศ สลัดมะเขือเทศก็ไม่มีอะไรมาก ผักชีลาวกับหอมใหญ่ใส่ลงไป แล้วก็ ใส่เกลือ พริกไทย น้ำตาล น้ำส้มสายชู แค่นั้นแหละ โคเลโคเลโคเล แล้วก็หั่นมะเขือเทศใส่ เอาแบบง่ายๆ บางทีแฟนยายก็ผ่าๆแล้วก็โรยเกลือพริกไทยก็กินแค่นั้นแหละ กินง่ายๆ ไม่เรื่องมาก แค่นี้ก็อร่อยกว่า <laughs> เมื่อวานถ้าเห็นมีสลัดยายก็จะกินสลัดนั่นแหละ มันมีอยู่สลัดแต่เขาให้โรย เขา มีแต่แบบ ผักสลัดสดๆอะนะ แล้วเขาจะให้เราไปโรยพวกมายองเนสอะไรต่างหาก ยายไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แบบนั้นนะ ไม่เคยกินยายสลัดที่ใส่มายองกินอยู่แต่ก็ไม่ค่อยชอบ แต่ถ้าเกลือพริกไทยอย่างนี้เมื่อวานถ้ามีนะ มันยังได้รสชาติเค็มๆหน่อยนะ <laughs> มันไม่เค็มเลยนะเมื่อวาน เนี่ยแค่เนี้ยมันก็ยังมีรสชาตินะเพื่อนๆ เปรี้ยวหวานเค็ม เนาะ ยังพอถูๆไถๆได้ เริ่มจะเหลืองแล้วนี่เอาแบบง่ายๆ ไม่ต้องอะไรมากยาย ไม่ต้องไปทอดแล้วไปพักไว้ไปทอดแล้วไปแช่แข็งไว้ โอ้ย อย่างนั้นไม่ใช่นิสัยยายต๊ะเด้อ นี่แหละยายต๊ะ เอาสดๆมาจากสวน ล้างๆหั่นๆพรวดพราดพรืดในน้ำมัน ก็กรอบ เราก็ได้กินแล้วตั้งกระทะรอไข่ดาว นี่นะคะ ได้แล้วเพื่อนๆ เดี๋ยวจะซับน้ำมันหมู กรอบแล้วนะคะ แค่นี้ก็พอกินได้อยู่ กรอบหอม สดๆจากสวน แต่ยายไม่กิน ทำที่ไรทำให้แต่แฟนยายกิน มันไม่ชอบอาหารฝรั่ง มันชอบอาหารอีสาน <laughs> จริงๆแต่ว่า ถ้าไปข้างนอกก็สั่งกินนะ เพราะว่าสั่งอย่างอื่นไม่รู้ว่ามันอร่อยเปล่า ต้องสั่งเฟรนช์ฟราย นี่เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆน่ากินไหม ง่ายๆ สไตล์ยายต๊ะนะคะ เฟรนช์ฟรายสดๆจากสวน เขือเทศสลัด ฝากด้วยนะคะ <laughs> ไป แล้วก็ วันนี้แฟนยายจะกินน้ำชา เดี๋ยวต้มน้ำชาให้แฟนยายก่อนนะ ไปแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึง ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายต๊ะด้วยนะคะ